โอ้โห
โอ้โหข้างหลังนี่
โอ้ หลบทิศทางเลยครับ แล้วอย่างนี้จะเหลือไหมครับเนี่ยแล้วจะดักปลาซิวเข่าหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โหดู หมด อืม
ดูเสียงค่ะ ฟังเสียงเอา
ฟังเอา
หมดกัน <laughs>
จบเลยครับความอุดมสมบูรณ์ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปดักปลาซิวนะครับแต่ก่อนอื่นจะไป มาดูขวดกันก่อนเลย แล้วก็มาดูวิธีการทำขวดกันก่อนนะครับมา ก่อนอื่นนะครับเราต้องมีขวดสองใบคือขวดใหญ่แล้วก็ขวดเล็กแบบนี้ มาครับมาเริ่มทำกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก่อนอื่นนะครับเราต้องเลือกเป็น ท่อนบนที่มีพื้นที่เรียบๆแบบนี้นะครับ เราจะไม่เจาะด้านล่าง มา นี่ วิธีการเจาะนะครับ เจาะให้เป็นรูปกากบาท ก็ สูตรของผมนะครับก็จะเป็นสามรูเจาะเป็นสามช่องนะครับ พอเวลาปลาเข้าจะได้เข้ากันง่ายๆหน่อย เจาะเป็นกากบาททั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับผม เจาะเสร็จแล้วนะครับมาแล้วเราก็มากด กดตามรอยช่องที่เรากรีดไว้นะครับ กดให้หมดทุกช่องเลยนี่ อาจจะเร็วไปหน่อยนะครับ นี่ครับ พอเจาะเสร็จก็จะได้ลักษณะแบบนี้ จะมีรูให้ปลาเข้าทั้งสามรูนะครับ เวลาปลาเข้าจะเข้าตามรูนี้ รูนี้แล้วก็รูนี้นะครับแต่เวลาใส่อาหารก็จะใส่ด้านล่าง มาเดี๋ยวเรามาเจาะใส่ขวดใหญ่กันก่อน ขวดใหญ่ให้เราเลือกเป็นกึ่งกลางเหมือนกันนะครับ กึ่งกลางขวด แล้วก็เจาะเหมือนกันเลยนี่ ก็วิธีทำไม่ไม่ยุ่งยากนะครับ ทำแบบง่ายๆนี่ครับพอเจาะเสร็จก็เจาะเป็นกากบาทเหมือนกันนะครับ พอเจาะเสร็จเราก็ เอา ปากขวดลูกเล็กไปใส่เลยครับ นี่ พอใส่ก็จะได้มาเป็นลักษณะแบบนี้เลย นี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับผมและเหยื่อที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นอาหารลูกไก่เล็ก นี่ต้องเป็นอย่างละเอียดนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่ใช้เป็นอาหารลูกไก่เล็กคือ มันไม่ลอยน้ำครับผมเสร็จแล้วนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายเลยว่า หมายของเราจะเป็นยังไงแล้วก็จะมีปลาซิวมากน้อยขนาดไหนไปครับ ครับผมก็มาถึงหมายแล้วนะครับนี่ครับหมายผม อยู่ด้านหลังนี่เลย ก็พอเห็นมีลูกปลาซิววิ่งนะครับมาเดี๋ยวเรามาใส่อาหารกัน มาถึงที่แล้วก็จัดเลยนะครับไหนๆก็ทำให้ดูแล้วก็ ต้องดักให้ดูด้วยว่าจะหมานหรือเปล่า <laughs> นี่ครับวิธีการกรอกนะครับให้กรอกทางรูที่เราเจาะไว้ทั้งหมดสามรูนี่ นี่ครับแค่นี้พอนะครับอาหาร แล้วเวลาปลาเข้าปลาก็จะเข้าช่องนี้เพื่อลงไปกินอาหารด้านล่างนะครับก็มีหลายคนเหลือเกินที่ถามผม ก็นี่ครับวันนี้ก็จะให้ดูแบบชัดๆไปเลย มาเดี๋ยวเรามาดักกันเลย นู่นครับรอบผมอยู่ตรงนู้น พอดีรอบชุดนี้นะครับก็เป็นรอบที่ผมใส่อาหารไว้ เพื่อดักหาลูกปลาเหยื่อ มีปลาซิวมาตอมอยู่แถวนี้ก็เลยดักให้ดูเลยนะครับ เนี่ยเอาข้างๆรอบเลย วิธีการดักนะครับต้องเปิดฝาขวดใหญ่ก่อน ก็บางคนเอาไปดักนะครับว่าทำไมถึงอาหารมันฟุ้งผมบอกว่าอาหารลูกไก่เล็กไม่ฟุ้งนะครับ นี่อาหารลูกไก่เล็กจะจมน้ำแบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆเอาน้ำเข้าขวดใหญ่ ทีหลัง ใส่แล้วเราดูว่า ระดับขวดของเรามันจะลอยนิ่งและลอยเสมอแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันว่าใช้ได้ พอเสร็จ แล้วก็ หมุนขวดเล็กอย่างนี้นะครับนี่ นี่หมุนให้อาหารมันฟุ้ง นี่ครับผม ฟุ้งแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็หาอะไรมัดไว้ โอ้ยลูกปลาชะโดโอ้ยมาจากไงเนี่ย โอ้โห หมด แล้วปลาซิวจะเหลือไหมเนี่ย งามเลย ไม่รู้มาได้ยังไงนะครับลูกปลาชะโดเต็มเลยดู แล้วอย่างนี้ปลาซิวจะเหลือไหมดูดูดูด้านหลัง ฝูงใหญ่เลยนะครับโอ้ดูดูดู
อู้มาแล้วมาแล้วทางนี้
โอ้ โอ้ยดูนะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงนี่ไง
หมดกันครับแหล่งหาปลาซิวผม ปกตินะครับหมายนี้ไม่เคยมีปลาชะโดแต่ว่า ตั้งแต่เมื่อวานมาแล้วนะครับที่ผมมา ผมก็เจอมาครั้งหนึ่งแล้วแล้วฝูงค่อนข้างที่จะใหญ่นับเป็นพันๆตัวเลย แล้วก็ตัวรุ่นๆนี้นะครับ นี่ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเจออยู่ในอ่างนี่ไม่รู้มายังไง หมดเลยครับ ปลาซิวผมหายหมดเลย
ล้อมรอบเลย
<laughs> โอ้ยล้อมรอบเลย ครับผมไปเดี๋ยวไปหาที่ดักตรงอื่นต่อ นู่นลุกไปนู่นนู่น โอ้
โอ้ทางนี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 ้
โอ้โหโอ้โหวิ่งวิ่ง
โอ้โหข้างหลังนี่
โอ้ หลบทิศทางเลยครับ แล้วอย่างนี้จะเหลือไหมครับเนี่ยแล้วจะดักปลาซิวเข่าหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โหดู หมด อืม
ดูเสียงค่ะ ฟังเสียงเอา
ฟังเอา
หมดกัน <laughs>
จบเลยครับความอุดมสมบูรณ์ โอ้โห นี่ครับมาดูโฉมหน้าที่แท้จริงนะครับ เยอะจัดถึงขนาดวิ่งเข่าหลอบผมเลย นี่ นี่ครับ หลุมนี้นะครับ เต็มเลย ไม่รู้เกิดมาได้ยังไงนะครับไม่เคยมีนะครับ หมายนี่ ดูครับนู่นนะแล้วฟังเสียงเลย
เสียง
โอ้โห ฝูงนี้ไม่น่าจะต่ำจากสองสามพันตัวนะครับรุ่นนี้ ดู
โห
สวยดีเลยนะครับ
สวยมากเลย
ยอด <laughs> โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดักปลาซิวกันต่อไม่รู้ว่าจะได้หรือจะอดนะครับ ไปนี่ ดูนะ น้ำก็เพิ่มรอบด่านเลยนะครับ นู่นหลังนู่น
นั่นไงนั่นไง ขู่เป็นฝูงเลย โอ้โห
ไปเถอะอย่าอยู่เลยทรมานจิตใจ
<laughs>
มาครับ เมื่อกี้ผมย้ายหนีจาก ฝูงปลาชะโดนะครับ เอามาใส่ไว้ตรงนี้แป๊บเดียวพอ ก็ <laughs> หมดอารมณ์เลยนะครับ เจอแบบเมื่อกี้ทีเดียว มาครับ มาดูกันว่าได้สักเท่าไหร่ ผมดักไว้ทั้งหมดหกอันเองนะครับ เอามาแปด ไปดักตรงไหนก็มีแต่ลูกปลาชะโด ก็เลยต้องหนี นะครับ ดักไว้หกขวด ยังไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ฝนเริ่มตก ก็เลยต้องเก็บกลับบ้านก่อน โอ้ยเพียบเลยอ่ะ <laughs> นี่ครับ ไปครับ ไปดูกันต่อ ไปดูเผื่อว่าจะได้สักมือหนึ่ง <laughs> เสียเลิกเสียยามนะครับ ไปครับ ลุ้นกันเรื่อยๆนะครับ เผื่อจะได้สักถ้วยหนึ่ง มาดูกันนี่แต่นี่ น่าจะพอมีใช้ได้เลยนะครับ โอ้โห ไม่เก้เหมือนกันครับ <laughs> ขนาดไม่ถึงชั่วโมงนะเนี่ย <laughs> ด้วย สองขวดนี่ก็ แจ่มเลยนะครับ อย่างนี้มีสิทธิ์นะครับ ที่จะได้เป็นถ้วย ไปครับ ไปดูกันต่อ มีหรือเปล่าขวดที่สามอะไรเงียบเหลือเกินอู้อู้อู้มีมี
อุ้ยอุ้ย <laughs> ว่าเขาไม่มี
เอ อ <laughs> มองมันไม่มีเลย
โอ้โห
นี่โอ้โห ใช้ได้นะครับ นี่ สามขวดแล้วไปครับยังอยู่อีกสามขวดโอ้โหดินเกลียวกราวเลย ไป อุ้ยมีตูดกระดกนี่ งามเลย โอ้โหใส่น้ำมากไปหน่อยตูดกระดกเลย <laughs> โอ้นี่แย่ครับ น้ำเยอะเกิน มีกี่ตัวไม่รู้อ่ะ โอ้ พอได้อยู่นะครับ <laughs> ประมาณสิบตัว ไปครับเหลืออยู่อีกสองขวดนี่อยู่ตรงนี้เองไป พอมีอยู่ นี่ถ้าทิ้งไว้นานสักหน่อยนะครับก็น่าจะ เข้าดีพอแรง อืม ไปเดี๋ยวไปลุ้นขวดสุดท้ายกันมันจะเป็นยังไง โอ้โหนี่ก็มี ดูวินเนี่ย <laughs> แป๊บเดียวเองนะครับ <laughs> จะมีไม่กี่ตัว แต่น่าจะตัวใหญ่ โอ้โหด้วย <laughs> นี่ครับผม ทั้งหมดนะครับ หกขวด ก็เอามาทั้งหมดแปดขวดนะครับแต่หาที่ดักไม่ได้ โดนรบกวนเหลือเกินก็เลยต้องดักได้ ทั้งหมดอยู่หกขวดก็น่าจะได้เป็นถ้วยนะครับ นี่